สวัสดีนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี่คือวัดภูม่านฟ้านะครับ ดูนะครับ วัดภูม่านฟ้า เดี๋ยวนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์ไปแล้วนะครับ คนมาทำบุญนะครับมาเที่ยวด้วย ยิ่งทาง เขมรมันเคลม <laughs> คนก็ยิ่งมาเยอะ ก็อยากเห็นว่าวัดภูม่านฟ้า สร้างยังไงเขมรถึงมันถึงเคลม ถึงประท้วงถึงจะ ฟ้อง ในมุมมองของชาวบ้านเขา ของเราสร้างเพื่อพระพุทธศาสนา ไม่ได้สร้างเพื่อ ไหว้เทพเจ้านะครับ เมื่อสักครู่ผมก็ไปนั่งฟังหลวงพ่อ แดงท่านเทศเทศเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในเมื่อมันเคลมดีมากดีนัก หลวงพ่อบอกว่า จะสร้าง เปลี่ยนนครวัดนครธมมาอยู่เมืองศรีหานครแห่งนี้เลย นั่นหมายความว่า จะสร้างให้ใหญ่กว่ามัน หรือไม่ได้ใหญ่ก็ใกล้เคียงประมาณนั้น แล้วก็ จะไม่ให้ ปู่ย่าตาทวดอยาก ไปเขมรเดินทางไปเขมร เดินทางลำบาก มาดูใกล้ๆนี่ก็ได้ <laughs> บางทีท่านท่านก็ใส่ <laughs> ใส่เหมือนกัน ก็คือ ก็ มีชีวิตจิตใจเหมือนเราเนาะ เราฟังเราก็ยังขัดหูขัดนี่เลยท่านสร้างแท้ๆ ท่านก็ ยิ่งจะไม่พอใจเนาะเพราะมันก็เป็นสิทธิที่ท่านจะสร้าง อ่า แล้วก็พอได้ทราบนะครับตอนนี้ว่า <coughs> ยุคที่หนึ่งคือยุคของท่าน ก็ พอจะทราบ มานานพอสมควรแล้วว่าท่านจะสร้างสามยุคเพราะว่า ยุคท่านไม่เสร็จแน่นอนเพราะว่าพื้นฐานนี้ใหญ่มาก จะน่าจะหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์อะไรเขาก็ว่ากันไปพวกคนที่เข้ามาเห็นมาถ่ายคลิป เพราะมันก็เพิ่งแรกเริ่มจริงก็เพิ่งทราบว่า วัดภูม่านฟ้าเนี่ย ท่านเพิ่งสร้างมาเจ็ดปีเองนะ เนี่ย อายุเจ็ดปีเป็นประมาณนี้ ส่วนเงินก็ได้จากศรัทธาคนมาทำบุญแบบนี้แหละครับ ส่วนแรงงานท่านบอกแล้วเมื่อสักครู่นี้สมมติว่า แรงงานถ้าจ่ายจริงๆเนี่ยเดือนละล้านสี่แต่พอพอได้จ่ายจริง ท่านบอกว่า จ่ายเดือนละประมาณสามแสนกว่าสี่แสน ก็เหตุผลที่ไม่ได้จ่ายเพราะว่ามีแรงงานอีกกลุ่มหนึ่ง ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนครับไม่รับค่าแรง ที่มาทำอยู่ในวัด นอกนั้นก็เหลืออีกสักสาม อ่าประมาณสักสามสิบนะ หรือสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจที่ท่านเทศ อันนั้นเป็นเป็นเป็นค่าแรงเป็น นอกนั้นก็เป็นจิตอาสา มาช่วยงานเนี่ยถ้าผมเดินลงไปนี่จะมีคนทำงานนะครับ ทำงานด้านฝีมือจิตรกรรมที่แกะสลักเนี่ย บอกได้เลยว่า เป็นจิตอาสาเวลาวันหยุดอย่างเงี้ยเขาจะมาช่วยงานที่วัดภูม่านฟ้า แล้วก็ บางคนถึงขนาดบวชเข้ามาพระสงฆ์ภายในวัดน่ะ ท่านบอกว่าไม่มีใครมาถามค่าแรงทางบ้านเดือดร้อน ไม่มีเงินใช้ไม่ไม่มีเลยครับ มีชั้นข้าวอะไรประมาณนั้นก็คือพอ คือ พระทุกองค์ใช้คำว่าทุกทุกองค์ที่มาอยู่ในวัดนี้ก็คือ มาบวชเพื่อสร้างวัดจริงๆท่านท่านว่าเทศว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ อย่างเห็นร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวจิตอาสาที่ทำอยู่นะครับ คือขายนี่กำไรคือเข้าวัดนะครับไม่ใช่ว่าแม่ค้า มาประมูลหรือเปิดร้านขายกำไรครับ คือมาจิตอาสาช่วยวัดคนมาทำบุญนี่แหละคือ คือคนที่ ซื้ออ่าเนาะ คนเราก็ต้องเอาปากเอาท้องมาด้วยก็ต้องซื้อกินอะไรประมาณนี้ ท่านถึงบอกว่า ทางวัดไม่มีนโยบายให้เข้ามาขายของในวัดนะครับจะเห็นลอตเตอรี่ <laughs> ปลอมปลแหลมสองสามเจ้าก็อาจจะเส้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่ารู้จักไม่สีเนาะถ้าจะปล่อยเข้ามาคนมาเยอะขนาดนี้ ลอตเตอรี่มานั่งเป็นสิบยี่สิบคนก็ไม่ไหวนะครับ แล้วที่ท่านบอกว่า จิตอาสามาช่วยเรื่องค่าแรงเนาะ ก็ ประมาณร้อยเจ็ดสิบคนแน่ๆ แล้วรถเคนเนี่ย บางส่วนบริจาคครับบางส่วนก็ มีเสียค่าจ้างแต่เสียน้อยมากถูกมากก็เลยเป็น ที่มาว่า วัดภูม่านฟ้าเนี่ย ถ้าตามถ้าบอกว่าเจ็ดปีสร้างขนาดนี้รุดหน้ามากนะครับ ผมก็เพิ่งทราบว่าสร้างได้เจ็ดปี เนี่ยคนมาเที่ยวขนาดนี้มาทำบุญขนาดนี้ไม่นานหรอกครับเพราะว่า มันจะมี คนอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็ มีศักยภาพมีเงินมีทองเนาะเขาก็ทำเยอะนะเขาไม่ได้ใส่ แบงค์ยี่สิบแบงค์แบงค์ร้อยของเหมือน พวก เราหรือพวกใช้คำว่าผมก็แล้วกันเนาะ ผมใส่อย่างนั้น ก็ เรามีเท่าไหนก็ใส่เท่านั้นก็ ประมาณนั้นอันนี้สร้างอันนี้เขตก่อสร้างเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คืบหน้าไปมากเมื่อก่อนนี้ด้านผนังด้านนี้ไม่มี ไม่ยังไม่ขึ้นนะ <coughs> ส่วนนี้ก็กำแพงช่างก็ทำงานไม่เดินไปนะครับ ก็จะให้ดูดูแค่นี้แล้วผมจะพา พาลงไปเดินบนเนาะ นี่ นี่ฮะ ส่วนนี้นักท่องเที่ยวมันขึ้นนะฮะส่วนที่ช่างทำงานก็ไม่ควรเข้าไปประมาณนั้นแหละ ทางโน้นก็ทำอยู่นะครับ ก่อสร้างขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วแล้ววันนี้ ส่วนทางโน้นผมจะไม่เดินขึ้นไปเลยครับเดี๋ยวจะเดินข้างล่างเนี่ย เพื่อไปถ่าย ตรงนั้น เขาบอกว่าสามจุด ทางโน้นมันบอกว่า ของเราตั้ง ตำแหน่งเดียวกัน <laughs> กับมันว่างั้น อ้าวของมึงอยู่เสียมเรียบของกูอยู่นางรองบุรีรัมย์ตำแหน่งเดียวพ่อมึงเลย ก็ประมาณนั้นแหละ ถ้าผมพูดเองนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะพาเดินเลาะนะ ว่าจะไม่เดิน ก็เดินเดินอยู่ดีวันนี้เห็น คนมาทำบุญ มาเที่ยวเยอะมากนะฮะ อ่าลานจอดรถเต็มเต็มเป็นสายมีทั้งทัวร์เข้ามา ก็ ท่านวางไว้ว่ารุ่นที่สองจะมี แรงงาน ประมาณห้าร้อยคนนะครับ ตอนนี้มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคน คือแรงงานที่พูดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนไม่ได้จ้างนะครับ ก็ทำงานจิตอาสาอาสาสมัครไป คนก็มาทำบุญ ส่วนข้างบนนั้น ต้องถอดรองเท้านะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้ หิน หิน หินศิลาแลง ไม่ต้องพูดถึงของความร้อนผมไม่ขึ้นแน่ๆ แล้วก็บูชาดอกไม้เนาะ แล้วแล้วแต่คนเนาะผมก็จะบูชาแค่ดอกไม้เอ้ยแค่ใส่แต่เงินผมไม่บูชานะเดี๋ยว ผมไม่นี่ใส่แต่เงินแล้วก็จะ ก็คือทำบุญเหมือนกันนั่นแหละครับ อยู่อธิษฐานอยู่ที่อธิษฐานจิต ส่วนโน้นไม่ขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไม่ได้ มันจะไปเดินลัดเลาะไปนี่ เนี่ยร้อนครับมีคนมาคอมเมนต์ว่า หลวงพ่อท่านไม่น่าให้ถอดรองเท้า ก็นี่ที่ผมยืนอยู่นี่คือดินใช่ไหมครับถ้าไม่ถอดรองเท้า เดินขึ้นไปมันหลายคนหลายเท้าต่อวันนะ ก็ติดรองเท้าขึ้นไป แล้วเป็นหินศิลาแลงก็ไปฝังในศิลาแลง ก็ใจกลายเป็น ดินดินดินทั้งนั้นเข้าใจว่าความคิดน่าจะเป็นประมาณนั้น อันนี้พระธาตุอะไรไม่แน่ใจนะครับเมื่อกี้ล้อม ล้อมไว้ข้างบนสแตนเลสไม่ให้ผู้หญิงข้ามเข้าไปนะครับเดินรอบทำบุญอย่างนี้ได้ เนี่ย มาสมัยแรกๆทาง วัดภูม่านฟ้า ไม่มีตู้บริจาคนะครับแล้วก็ไม่มีการบูชาดอกไม้ เพิ่งจะมีฮะเพิ่งจะมี ก็ ให้ดู คร่าวๆนะครับ ที่เดิมๆเพิ่มเติมคือวันใหม่ครับรอบนี้เป็นรอบที่ห้าจะให้ดู ความคืบหน้าของวัดภูม่านฟ้า ว่าเป็นยังไง ก็อย่าเพิ่งเบื่อครับ เพราะว่า นคร ปราสาทตาเมืองธมเมื่อวานนี้ มีที่แรกจะไปครับ มี คนไปเที่ยวออกมามาเข้าห้องน้ำเจอที่ห้องน้ำปั๊มเขาบอกว่า เข้าไปตาเมืองธมมา ใช้เวลาสี่ชั่วโมงรถติดมากคนไปเยอะมากเลยตาเมืองธมปิดบ่ายสามบ่ายบ่ายสามโมงเป๊ะนะครับ ก็เลย ไม่ตัดสินใจไม่ไปก็คงสละ คนเที่ยวเยอะมากเมื่อวานผมได้ไปปราสาทตาควาย ก็คนเยอะเยอะครับ ก็ ต้องต้องไปเที่ยวครับเพราะว่าจะปล่อยให้เขาขึ้นเที่ยวอย่างเดียวเดี๋ยวมันก็ยิ่งทึกทักว่าเป็นของมันนะ พอไปเที่ยวเมื่อวานของเราว่ารถติดฝั่งเราแล้ว คนของมันก็มาเยอะเหมือนกัน อืม แล้วก็ บนปราสาทตาควายก็จะมีทหารมัน มายืนมุมอยู่ฟากเราคอยกันคนเขมรไม่ให้เดินข้ามมานะ ของเราก็จะมีทหารอยู่ฝั่งนู้น อยู่ข้าง ปราสาทตาควายอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ให้ คนเราข้ามไปเหมือนกัน และผมก็เพิ่งทราบนะฮะถามเมื่อวานนี้ <coughs> ทหารไทยกับทหารเขมร จะนอนเตียงคู่ในเต็นท์เดียวกัน ครับ เต็นท์ละสองคนเต็นท์ละสองคนเต็นท์ละสองคน ที่ขึ้นรักษาการ ผมก็ไม่กล้าถามว่าทำไมถึงต้องทำแบบนั้นผมก็เดาเอาว่าที่ตอนเต็นท์เดียวกันคือตัวประกัน ต่างฝ่ายต่างประกัน ต่างฝ่ายต่าง เออ คือ อืม ผมไม่รู้ถ้ามี เป๊กปักขึ้นมาก็สองคนนั้นก็น่าจะปั้มกันเองก่อน ฮะ ซับกันเองก่อนหรือเปล่ามันคนละฝ่าย อันนี้เดาเอานะครับเราเพิ่งทราบข้อมูล แล้วก็ เมื่อวานก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวพนมรุ้งฮะ พนมรุ้งเนี่ยก็เพิ่งทราบว่าหลังห้าโมงขึ้นฟรีก็ปิดหกโมงต้องไหลลงมากลับ แล้วเมื่อสักครู่เข้ามาวัดภูม่านฟ้า ก่อนจะถ่ายคลิป เข้าไปนั่งเห็น นั่งฟังหลวงพ่อแดงท่านพูดเหมือนกับท่านผูกพันกับเรื่อง ปราสาทพนมรุ้งมาก เหมือนจะ ท่านว่า กลับมาเกิดเพื่อสร้างปราสาทพนมรุ้งอะไรประมาณนี้ครับก็ เล่าเรื่อง เมือง ศูนย์หลัก ของ เมืองโบราณสมัยก่อนคือเมืองพิมายกับ กับเมือง ที่สร้างนครวัดนครธมนะครับ ในมุมมอง มันเหมือนกับพิมายเป็นศูนย์กลาง หรือเปล่าแต่ว่าการสร้าง เมืองมันก็อาจจะ เล็ก มาถึงตกรุ่นเราก็กลายเป็นทางโน้นน่าจะเป็นเมืองใหญ่กว่า ถ้าเปรียบเทียบก็กรุงเทพพัทยาหรือสงขลากหาดใหญ่อะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเดิน เนี่ยมาคราวที่แล้วตรงนี้ไม่มีนะครับ วัดภูม่านฟ้า อืม บางคนก็อยากอย่าบ่นนะครับว่าเดินหอบให้ไปออกกำลังกาย <coughs> หนักไอพร้อม อันนี้ <coughs> ในส่วนของคนงาน <coughs> เนี่ยน่าจะเป็นแรงงานจาก เดานะครับ เดี๋ยวผมจะพา เดินออกมาทาง สะพานนาคาราชนะครับ นี่ส่วนปราสาทสาม สามองค์นี้เขาบอกว่าปักหมุด ตำแหน่งความห่าง อะไรของปราสาทเหมือนนครวัดเลย หลวงพ่อแดงท่านบอกว่าจะย้ายนครวัดมาที่นี่เลย ในเมื่อมีปัญหานัก <laughs> อ่า เจ็ดปีได้ขนาดนี้ เดี๋ยวต่อไปภายภาคหน้า จะใหญ่กว่านี้ เยอะกว่านี้ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้รถคนมาท่องเที่ยว อันนี้ผมจะพาเดินไปทางสะพานนาคราชนะ นี่ มีคำบรรยาย สวัสดีพี่ อันนี้ให้ให้ดูปราสาทสามหลัง ที่เขาบอกว่ามันมีตำแหน่งเดียวกัน กับที่นครวัดนะ เมื่อวานไปพนมรุ้งมาแล้วฮะ ก็มองดูดีพนมรุ้งสมัยก่อนก็คงยิ่งใหญ่อลังการนะครับ แต่พอมาดู อย่างใส่ ใส่วัดภูม่านฟ้าเจดีย์ ซุ้มแต่ละองค์ก็เท่าเจดีย์ประธานของที่พนมรุ้งเลยนะ วันนี้แรงงานเยอะนี่เผลอๆ จิตอาสาทั้งนั้นเลยครับ ทางด้านโน้นเป็นสะพาน สะพานนาคราช สะพานประตูด้านหลังเขาเขียนบอกไว้เป็นประตูด้านหลัง ผมก็คงจะไม่ไปวันนี้จะไม่สู้เท่าไหร่นะครับ ไม่สู้แดดเท่าไหร่
เราก็ไปทางไหนพ่อ
ให้ดูคร่าวๆ
ที่ที่ช่างหรือเปล่า
คนเดินออกมา ที่ทางเข้าอยู่ทางไหน
โอ้ยทางเข้าไปเข้าทางโน้นครับ
เออ ก็ว่าอยู่
ทางนี้ไม่ใช่ทางเข้าฮะ
ทางนี้
อ๋อ เนื้อนึกว่าจะพากันเดินไปไหน โน่นนะครับ ทางโดมขาวๆที่รถขับไปโน่น อ่าครับ ครับ ตรงตรงช่างเขาไม่ให้ไปรบกวน ครับ เนี่ยเข้า อ๋อพี่เขาเดินหาทางเข้าผมก็นึกว่าพี่เขาจะเดินไปไหน ไม่เคยมาครับ เนี่ยบางคนก็อยากมาเห็น นะครับ คือวัดภูม่านฟ้านั่น อันนี้ทางออกผมไม่ไปนะครับ อันนี้รถเข้ามา หลายด้านนะวันนี้คนเยอะมากครับ วัดภูม่านฟ้า วันที่สิบที่ผ่านมาดูเหมือนจะมีพระป่านะ ที่วัดภูม่านฟ้า เอา สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาดูส่วนอื่นต่อไปนะครับ วัดภูม่านฟ้า